สวัสดีค่ะผู้ชมทางบ้านค่ะ คลิปนี้เราก็ยังพาผู้ชมทางบ้านอยู่ที่ตำบลพังตรุอำเภอท่าม่วงจังหวัดกาญจนบุรีนะคะ จะพาผู้ชมทางบ้านมาดูที่ดินแปลงนี้ค่ะ ข้อข้อดีที่สวยงามค่ะ ที่ดินแปลงนี้ค่ะ ติดถนนสองด้านนะคะ ก็คือด้านนี้ค่ะ ติดถนนด้านนี้ แล้วก็ด้านนี้ค่ะ จากตรงนี้ออกไปเทศบาลพังตรุค่ะหนึ่งกิโลเมตรค่ะ ออกไปท่าม่วงเก้ากิโลเมตรค่ะ แล้วก็ออกไปกาญจนบุรี ยี่สิบเอ็ด กิโลเมตรค่ะ ไปกรุงเทพมหานคร เก้าสิบเอ็ด กิโลเมตรค่ะ ที่ดินแปลงนี้นะคะ ถมแล้วเรียบร้อย นี่เห็นไหมคะ ป้ามายืนอยู่ตรงนี้ค่ะ แล้วก็ปลูกหญ้าเนเปียไว้เลี้ยงวัวนะคะ ป้ามายืนอยู่ตรงนี้เห็นไหมคะ สูงกว่าถนนนะคะ ที่ดินแปลงนี้ ถมสูงกว่าถนนค่ะ เดี๋ยวพาผู้ชมเดินมาดู แล้วก็มาดูหน้ากว้างค่ะ หน้ากว้างจะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบห้า ประมาณ ยี่สิบห้า เมตรนะคะ ผู้ชมคะ หน้ากว้างของที่ดินแปลงนี้ค่ะ ติดถนนด้านนี้นะ หน้ากว้างประมาณ ยี่สิบห้า เมตรค่ะ แล้วราคาค่ะ ราคาที่เจ้าของบ้านบอกนะคะ ที่ดินแปลงนี้เนื้อที่ทั้งหมด หนึ่งไร่หนึ่งงาน เก้าสิบแปด ตารางวาค่ะ หนึ่งไร่หนึ่งงาน เก้าสิบแปด ตารางวานะคะ หย่อนไร่ครึ่งนะ หนึ่งไร่หนึ่งงาน เก้าสิบแปด ตารางวา เห็นไหมคะ เนี่ย พาผู้ชมทางบ้านมาอยู่ด้านนี้ เห็นไหมคะ ป้ามายืนอยู่บนนี้นะ ที่ดินสูงกว่าถนน ปลูกหญ้าเนเปียไว้ นี่ เสาพยานอยู่ตรงนี้ค่ะ เสาพยาน แล้วก็ตามแนวเข้าไปเลยค่ะ ตามแนวหญ้าเนเปียเลยนะคะ ผู้ชมค่ะ แต่ตามแนวนั้นเลย ติดถนนสองด้านนะ เห็นไหมคะ ด้านหนึ่งก็จะอยู่ด้านนี้ แล้วนี่ค่ะ มานี่ แล้วก็มาถึงนี่ค่ะ หนึ่งไร่หนึ่งงาน เก้าสิบแปด ตารางวา เจ้าของที่บอกขายในราคาไร่ละ หนึ่งล้านหกแสนบาทค่ะ หนึ่งล้านหกแสนบาท อยู่เขตเทศบาลตำบลพังตรุ อำเภอท่าม่วง จังหวัดกาญจนบุรีนะคะ ถ้าท่านใดสนใจที่ดินแปลงนี้ค่ะ สามารถโทรมาสอบถามได้ต่อรองกันได้ค่ะ กับเจ้าของที่ดินนะ เพราะว่าราคานี้เราไม่ได้บอกผ่านค่ะ ต่อรองกันได้เลย ที่ดินแปลงนี้บอกเลยนะว่า ถมสูงกว่าถนนค่ะ เห็นไหมคะเนี่ย ป้ามายืนอยู่ตรงนี้ค่ะ ที่ดินสูงกว่าถนนนะ เนี่ยสูงกว่าถนน ไร่ละ หนึ่งล้านหกแสนบาท ราคานี้สามารถต่อรองกับเจ้าของที่ได้เองค่ะ ราคานี้ต่อรองกันได้ค่ะ นี่ เห็นไหมคะ นี่ค่ะ หน้ากว้างประมาณ ยี่สิบห้า เมตรค่ะ หน้ากว้างของแนวที่ดินเขตที่ดิน ติดถนนสองด้านค่ะ ก็คือด้านนี้กับด้านนี้ ห่างจากพังตรุ หนึ่ง กิโลเมตรค่ะ ท่าม่วง เก้า กิโลเมตร กาญจนบุรี ยี่สิบเอ็ด กิโลเมตร แล้วก็กรุงเทพมหานครค่ะ เก้าสิบเอ็ด กิโลเมตร ท่านใดสนใจโทรมาสอบถามกันได้ค่ะ ที่ดินสวยๆ ติดถนนสองด้านค่ะ ขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่อยู่เป็นเพื่อนกันจนจบคลิปค่ะ ก่อนจากกันค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามตามกันต่อนะคะ กับ อี พี ต่อไปค่ะ เราจะพาทุกท่านไปชมที่ดินสวยๆที่ไหนอีกค่ะ สำหรับคลิปนี้ อี พี นี้ ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ